ในตอนนี้มีชื่อว่าการไดคัตตัวแบบออกจากฉากหลังอย่างรวดเร็วนะครับ เริ่มต้นด้วยการคัดเลือกพื้นที่ด้วยเครื่องมืออะไรก็ได้ แต่ก็ไม่ต้องคัดเลือกก็ยังได้เลยนะครับ เพราะว่าตรง Option Bar เนี่ยเขามีตัวเลือก Select Subject ให้เรียบร้อยแล้ว เป็นการเลือกพื้นที่ด้วย AI เลยครับว่าเขาจะระบุมาเลยว่าตรงไหนควรจะเป็นแบบ ซึ่งถ้ามันยังมีส่วนที่ คัดเลือกมาไม่เนียน คุณก็ปรับเพิ่มพื้นที่เอาได้ในภายหลังนะครับ เป็นลำดับถัดจากใช้ Select Subject ต่อมาไปที่ Select and Mask นะครับ แล้วก็กดปุ่ม Refine Hair เท่านั้นเองนะครับ เท่านี้ก็จะเป็นการคัดเลือกพื้นที่โดยการระบุส่วนของผมให้ละเอียดมากขึ้นแล้ว ถ้าคุณยังไม่พอใจเนี่ย ก็สามารถใช้เครื่องมือต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Refine Edge Brush Tool หรือว่าการกำหนดค่า radius แล้วก็กำหนด global refinements ก็ได้ เพียงแต่ว่าตอนนี้ผมก็พอใจแล้วนะครับ จากนั้นในส่วนของ output ผมก็จะทำให้ไปเป็น layer ใหม่ โดยการติดสถานะ mask แล้วกดโอเค เท่านั้นเองครับ ผมก็จะได้ ตัวแบบที่ถูกไดคัตออกมาจากฉากหลังด้วยความรวดเร็วนะครับ